สวัสดีชาว Free Fire ทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire สวัสดีชาว Free Fire มันก็ต้องอยู่ในเกม Free Fire สิวะนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธียิงหัวปืน Desert Eagle หรือว่าปืนพก นะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเวลาไปหนึ่งหนึ่งหรือว่าไปเล่นสี่สี่หรือว่าไปเล่นห้องอะไรเงี้ยรับรองหัวแม่นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าน้องไม่ลกถ้าเกิดว่าน้องไม่ตื่นเต้นเกินไป นะครับผมก็สำหรับใครที่สำหรับใครที่อยากให้สอนปืนอื่นเป็นปืนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอสอน Desert Eagle ก่อนนะฮะโอเคเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปในห้อง training กันก่อนดีกว่าโอเคโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเอ่อโหมด training หรือว่าโหมดฝึกซ้อมกันแล้วฮะตอนนี้เราอยู่ในห้องที่แบบ เอ่อห้องยิงเป้าอะไรอย่างงี้นะฮะอย่างแรกที่ น้องๆต้องทำเลยก็คือไปปรับการตั้งค่าตามที่น้องถนัดนะครับผมแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนถนัดความไวเท่านี้บางคนถนัดความไวเท่านี้แต่ถ้าใครอยาก ปรับ การตั้งค่าเหมือนพี่นะครับไปดูคลิปก่อนของพี่ได้เพราะว่าพี่ทำไว้แล้ว นะโอเคมาต่อไปนะฮะเรามาดูการวางเป้าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมนั่นคือการวางเป้าแบบ ข้างตัวอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าอันนี้คือหัวศัตรูใช่ไหมวางเป้าข้างตัวประมาณนี้นะผมจะวางเลยหรือว่า วางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ครับผมแต่ขอให้วางเลยหน้าอกขึ้นไป นะฮะก็วิธีการยิงสมมติว่าน้องๆวางเป้าอันนี้ได้ละใช่ไหมวิธีการยิงก็คือเป้ามันจะขึ้นตัวสีแดงตอนนี้ยังเป็นตัวสีขาวอยู่เพราะว่ามันไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าศัตรู นะฮะถ้ามันมีศัตรูแล้วถ้าเป้ามันขึ้นสีแดงหมายความว่ามันจะล็อกให้ถ้าเป้ามันขึ้นสีแดงเมื่อไหร่ปุ๊บให้น้องๆกดยิงแล้วก็ดึงขึ้นเลยประมาณนี้ดึงแบบปึ๊ก นะฮะแล้วก็วิธีการยิงก็คือให้น้องกดประมาณ ศูนย์จุดห้า วิแล้วค่อยดึงกดแบบกดแล้วดึงอย่างนี้นะฮะแต่ไวกว่านี้นะไม่งั้นมันจะติดแบบนี้แหละ เห็นไหมถ้ากดช้าเกินไปก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะต้องกดแบบ เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม ปึ๊บไม่ใช่ว่ากดแล้วดึงเลยมัน มันบอกยากครับผมฮะต้องน้องๆต้องไปลองเองแล้วน้องๆจะรู้ว่าการกด ศูนย์จุดห้า วิแล้วดึงเนี่ย มันจะดีกว่า วิธีการยิงอีกแบบหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนชอบใช้นั่นก็คือการเอาวางไว้ใต้ตีนนะฮะแต่แต่ว่าการเอาไว้ใต้ตีนเนี่ยมันจะมีโอกาสติดตีนเยอะมากๆเยอะมากๆเลยนะฮะสมมติถ้าเกิดว่าน้องดึงแรงไม่พอเนี่ยหรือว่าดึงดึงไม่สุดเนี่ยอย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยนี่รับรองหัวแน่นอนนะครับผมหัวเข่า ไม่ก็หัวไหล่ไม่ก็หัวไอ้ตีนเนี่ยอยู่สามหัวเนี่ยนะไม่ไม่มีหัวบนแน่นอนครับ <coughs> หมายถึงหัวศีรษะนะไม่ใช่หัวนั่นนะโอเคป่ะนะ <laughs> โอเคแล้วก็ระยะในการยิงนะฮะจะไม่เหมือนกันสมมติว่าพี่อยู่เสาแรกใช่ไหม อ่าเสาแรก ถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็น้องๆดึงแบบสุดอะสมมติว่าแขนน้องยาวแปดเมตรน้องก็ดึงยาวแปดเมตรไปเลยฮะสมมติว่าอยู่ระยะเนี้ยดึงแปดเมตร ก็ดึงให้แขนสุดยาวแปดเมตรไปเลยนะแต่สมมุติว่า น้องอยู่เสาสองศัตรูอยู่มานี้นะฮะให้น้องๆดึงประมาณสี่เมตรนะฮะ เออดึงแบบกลางๆนะไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องยิงนกนะฮะยิงยิงแค่นี้พอ นะแต่ถ้าน้องอยู่ใกล้ๆเสาสุดท้ายเลย นะสมมติเสาสุดท้ายแล้วน้องยิงแค่แบบ กระจิ๋งเนี่ยกระจิ๋งเนี่ยรู้จักคำว่ากระจิ๋งไหมเออ แค่เนี้ย นะฮะแล้วก็น้องๆต้องไปลองฝึกเอาเองว่าระยะนี้เราความไวเมาส์ของเราจะยิงประมาณไหน ระยะนี้ความไวเมาส์ของเราต้องยิงประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว เราไปดูในโหมดเอ่อยิงคนกันเลยดีกว่านะครับผม มาตอนนี้เราอยู่ในห้องกันแล้วโอเคเดี๋ยวเราหาคนดีกว่าตามเหมือนเดิมนะครับผมพยายามเอาเป้าให้อยู่ เหนือหัว ไม่ใช่เหนือหัวดิเลยศีรษะ นะ เนี่ยอันนี้คือดึงแรงไม่พอ นี่เห็นไหมสังเกตนะฮะเป้าผมจะอยู่ เลยศีรษะ <coughs> ไม่ใช่เลยศีรษะ เลยอกนี่เอาไว้เลยอก อันนี้ศัตรูมันวิ่งยิงยาก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเล็งใต้ตีนให้ดูใต้ตีนมันก็ทำได้นะแต่ มันก็จะติดตีนบ่อยหน่อย เห็นไหม เห็นไหมใต้ตีนมันก็ทำได้ครับผม แต่แบบ เห็นไหม ผม ผมไม่ค่อยถนัดเล็งใต้ตีนอะไรไงเมื่อก่อนผมก็ใช้ในเล็งใต้ตีนแต่ว่า <coughs> อยู่กลางอากาศ น่ะเห็นไหม เมื่อกี้เล็ง <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้เล็งตัวหลัง <laughs> ไม่เล็งตัวหน้าเดี๋ยวไปเดินตัวหลัง ถ้าระยะไกลมานู้น ดึงนิดเดียว ดึงนิดเดียวพอ นี่ฮะระยะหัวก็คือดึงดึงแรงๆไปเลยฮะ ดึงไปแบบดึงไปแบบแปดเมตรอะเข้าใจคำว่าแปดเมตรไหม เนี่ยเนี่ยเห็นความแปดเมตรไหมแต่เมื่อกี้เป้าไม่ล็อกให้ฮะ นี่อันนี้ไม่อันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นระยะจูบนะอันนี้คือระยะประมาณเสาสอง นี่นี่ดึงแรงประมาณนี้เลยฮะ แต่แม่งไม่ติด <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู highlight กันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะผม
Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. And the way I feel, can't stand it. Mm, baby, I don't understand it. Girl, you're Making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Mm. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Girl, you're making it hard for me. Mm, baby, I don't understand it.